เขาจริงจังอยู่เดี๋ยวมันเป็นเรื่องเอาเนี่ย
ไอ้จุกอันนี้คนนี้นี่ขอขอผู้นี้แกงนี้แกงนี้แกงนี้รวยรวยผมขอขอน้ำเงินรวย
ฮัลโหลฮัลโหลครับ
ตีตมเหรอ
พอดีว่ามีใบเบเก่าๆเหลือไหมครับอยากอยากอยากจะขอ
พี่เห็น
มีเงินเหลือๆไหมที่ไม่ใช้อะเงินเก่าๆอะ
ไม่ไม่ครับขอเป็นใบเบก็ได้
เหลือสักแสนสองแสนมีไหม
เจ็ดสองสี่
เงินเก่าๆอ่ะ
มีมีนะในตู้พี่มีไหมครับ
ไม่มีเลยไม่มีอะไรเลย
ใบเบเก่าอะนะ
มีแต่
ฮะ
อะมีอะไรนะครับ
พูดไม่ได้พูดได้เหรอ
ใบเบเก่าไม่มีจริงเหรอ
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดครับ
ไม่มีเลย ขอตั้งแบบแบงก์เก่าๆมีไหมไม่ใช้
ไม่มีเหมือนกันครับไม่มีเหมือนกัน
หลัง
เขาลืม
หลังอะไร
เขาลืมเราไปแล้วจุก
ไม่ลืมตาแจ็คกี้นี่ลืมหยินอย่างล่ะแจ็คกี้
อะไรวะ
แจ็คกี้เขาจะลืมหยินได้ไงล่ะใช่ไหมล่ะหยิน
เขาไม่คิดถึงเราแล้วคุณนิลา
เขาคิดถึงไม่แจ็คกี้เขาก็คิดถึงหยินเสมอนะ
คุณนิลาเขาไม่
ใช่ไหมล่ะ
พี่ฟอง
คนที่รวยที่สุดอ่ะเขาไม่คิดถึงเราแล้วเว้ย
เลขอะไรครับ
ใช่เหรอเป็นคนที่รวยที่สุดเหรอ
ไม่ใช่ที่รวยที่สุดนี่ไง
เลขอะไรครับ
เห็นปะ
เขาไม่คิดถึง
คนนี้ไอ้มิเกลมิเกลมิเกลหยินทำไมไม่พูดอะไรเลยอ่ะแล้วบอกเมื่อกี้คิดถึงคืออะไรงง เมื่อกี้
เขาเป็นแฟนกันเหรอ
สภาคิดถึงกันใช่ปะ
เคยเป็น
เขาเคยเป็นแฟนกันเหรอนี่ไม่รู้นะ
ไม่ไม่ผมถามพี่เนี่ยเขาเคยเป็นแฟนกันเหรอ
เอาเหรอแต่ว่าเห็นเขาเคยแบบ
จนเหมือนกันนะครับช่วงนี้
นะ
อ๋อแบบจุกจิกใต้หมอนกันเหรอครับเคยมี feel
ก็มีการบ้างแอบ
เคยเคยมี feel แบบจิกหมอนกันเหรอครับ
พอดีว่าผมไม่ได้ไม่ได้ชื่อเฟิร์สครับ
อ๋อถ้ายังไม่รู้ความจริงอ่ะเนาะ
ใช่ใช่ไหมล่ะเออยังไงล่ะอย่างนี้อย่างนี้ยังไงล่ะ
ผมเข้าใจไม่เป็นไรไม่ต้องอธิบายแล้วผมเข้าใจ
เข้าใจไหมล่ะจุกเข้าใจไหม
แล้วเอาพระเอก เอ็ม วี
ตัดสินไปแล้วก็ตามนั้น
ยังไงเธอก็ไม่รักไอ้จบ
ครับ
เราต่อดิเราต่อดิเราต่อดิ
ยังไงเธอก็ไม่
สวัสดีครับคนหัวทอง
ไม่
หวัดดีค่ะคุณลุง
อุ้ยเราเคยเจอกันแล้วนี่
มีแบงก์เก่าๆไหมเนี่ยสรุป
หนูเคยเจอพี่อยู่หนูเคยถ่ายรูปกับพี่ด้วยที่นี่
ใช่เหรอ
ใช่ค่ะหนูบอกหนูถ่ายรูปกับพี่ตรงโน้นน่ะตรงตู้ร้านเมื่อก่อนประมาณปีเป็นปีได้แล้วค่ะหนูจำได้
แล้วเพื่อนแล้วเพื่อนผมไปไหนครับ
เพื่อน
เพื่อนเพื่อนผมที่อยู่กับคุณอ่ะ
เพื่อนชื่ออะไรคะ
ใช่หมึกไหมครับ
ชื่อเด็กชายครับ
ชื่อหมึกแบบไหม
ได้พี่
ใช่หมึกไหมใช่หมึกไหม
เด็กชายมิเกลไง
แล้วเขามาไหมครับ
มิเกลจำเด็กชายได้ไหม
ดับเหรอ
เด็กชายครับไอเด็กชายไอเด็กชายครับ
ดับเหรอคะ
ชื่อเด็กชายครับเขาบอกเขาบอกผมว่าชื่อเด็กชายสำหรับคุณ
ไหนยังมีตังค์เก่าๆไหม
ไอ้ดับเหรอ
ก็ไม่เหมือนกัน
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น
มันเป็นเพื่อนหนูค่ะ
ไม่ใช่ไงก็ถามว่าเขาไปไหนแล้ว
ไม่ไม่รู้เขาน่าจะ
ยังไงเธอก็ไม่รักอ่ะใช่ไหม
อยู่ต่างประเทศค่ะหนูไม่ได้เจอเลยหนูเพิ่งเจอไปประมาณสองอาทิตย์ที่แล้วได้
อืม หายไปไหนมาครับเนี่ยเราไม่เจอกันตั้งกี่เดือน
หนูอยู่ต่างประเทศหนูอยู่
เพิ่งโหลดมาเล่นนะ
หนูอยู่อีกที่หนึ่งหนูไปทำแก๊งอยู่อีกที่หนึ่งค่ะแก๊งผู้หญิง
เดี๋ยวนี้ใหญ่โตแล้วนะเนี่ยใช่ไหม
แก๊งนี้ค่ะเนี่ย
มีให้ผมไหมมาใหม่ก็ได้นะ
แก๊งกระเป๋าเหรอครับ
ไม่มีเลย
อะนี่นี่อ่านชื่อ
เอางี้นะไม่ได้เคยเล่นที่นี่ด้วยซ้ำ
ชื่ออะไรทำไมเลอะเต็มเลยครับ
ใช่
ทำไมทรงเหมือนเล่นนานเลย
อ๋อ
พี่ข้างล่าง
อ๋อโอเคครับ
เหมือนมีอ่ะคือทรงเหมือน
เบบี้บี
ใช่ค่ะเบบี้บีค่ะ
เขาบอกว่าเขารีเงินหมดแล้ว
เก่ง
แก๊งหนูแดง
เป็นไงบ้าง
ไม่รู้ว่าผมไม่เคยมีอ่ะ
แก๊งที่ตึงที่สุด
ไม่ดีอ่ะ
แล้วก็โหดที่สุดแล้วก็เป็นแชมป์ออสตา
อุ้ยจริงเหรอ
ใช่ค่ะ
ไปเบเก่า
แล้วตอนได้แชมป์รู้สึกไงครับภูมิใจสุดๆเลยไหม
โอ้ยแจ็ค
ก็ภูมิใจค่ะดีใจมากๆเลยค่ะ
ผมว่าเขา
ตื่นเต้นค่ะ
เอาไปแลกกันเองหมดแล้ว
แล้วแก๊งนี้มีกี่คนครับวันนี้
ผมรับ
ตอนนี้มียี่สิบนิดๆค่ะ
ผมรักษาเสื้อผิวครับ
แล้วจะรับคงเพิ่มน่าจะต้องเอาคนมาเพิ่มสล็อตว่างอยู่ค่ะพี่สนใจไหมโอ้ยแต่พี่เป็นผู้ชาย
ตอนผมป่วยอ่ะ
อ้าวอยู่ด้วยไม่ได้เหรอครับ
มันต้องเป็นผู้สิงค่ะ
ไม่ได้หล่อถ้าหล่อก็จะหาอยู่ครับ
ผู้สิงเหรอครับสิงใครเหรอ
ใช่ค่ะต้องเป็นผู้สิงถึงจะดูได้
สิง
พี่ต้องเป็นผู้สิงนะ
ไปสิงใครครับ
มันต้องเสียวยังไง
ไม่ใช่แบบนั้นหมายถึงผู้สิงอ่ะแบบแบบเป็นผู้สิงอ่ะ
ผมงงมากเลยผมคุยกับ
ไม่ใช่
งงแงงงแงงกับผมเนี่ยตอนเนี้ย
มีคนบ่นมีคนบ่นเราข้างหลังอะ
เออ
ผม
เขาบอกเดียวเหรอ
เป็นอะไรเนี่ยตอนเนี้ย
ใช่เขาบอกว่างงงิงงงงิงอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
อ้าวคืออะไร
มีคนนินทาเราอะ
พูดแล้วพี่
อะไรครับไม่เปล่าครับไม่ได้มีอะไร
พี่คืออะไรเนี่ย
ผมรับเนาะชื่อชื่อน้องชื่อน้องไตเติ้ล
เอ้าคนนี้เขาแฟนหยินเก่านะรู้ป่ะมิเกล
ใช่เหรอ
เนี่ยเนี่ยใส่หมวกใช่แฟนหยิน
นู่นใช่ครับคนนู้นใช่เลยครับใช่เลยคนนั้นเลยครับใช่เลยคนนั้นละ
พี่พี่แจ็คกี้อะนะ
ไม่ใช่ครับ
ใช่แฟนหยินแฟนเก่า
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เขาเคยเขาเคยคุยกันกุ๊กกุ๊กมัม
เขาผมเลิกไปนานแล้วพอดี
เราคุยกันเรื่องแก๊งครับเราคุยกันเรื่องแก๊งครับผมเรื่องแก๊ง
คุยกันอีกไหมหยิน
ใช่ครับ
แล้วเขาจะกลับมาคุยกันดีไหมคะ
มีแค่เรื่องแก๊งค่ะ
ใช่ครับมีแต่เรื่องแก๊งครับ
เรื่องงานที่ต้องเป็น
ไม่มีเรื่องอื่นเลยครับมีเรื่องอื่นไม่มีเรื่องอื่นครับ
ถูกมีแต่เรื่องแก๊งใช่
ใช่ครับใช่ใช่
ใช่ค่ะใช่
แล้วพี่อยู่แดงอะไรคะ
อยู่แรงแรงไม่มีแรงครับตอนนี้ไม่มีแรง
ไม่ใช่แดงอ่ะ
แรงไม่ใช่ครับไม่มีแรงเหมือนเดิม
แบบแดงอ่ะแบบเหมือนหนูเนี่ยเนี่ย
แดงเอ้ย
แดงแบบเหมือนหนูที่หนูชื่อเบบี้บีค่ะ
จุกมึงน่าคุยรู้เรื่องมามึงไปเดียวเขามานี่
ได้เขาอยากคุยกับมึงเปล่า
มานี่มานี่เขามามาแปลมาแปลมาแปลให้กูเนี่ยมาแปลให้กูเนี่ย
อะไรครับถามถึงอะไร
วิลลี่เป็นเอ้ยแต่เห็น
หนูถามว่าพี่เขาอยู่แดงอะไรคะแบบเป็นแดง
เขาถามไอ้เขาพูดว่าน้องบ่าวอยู่แดงเลยนี่
อยู่อยู่ตอนนี้ไม่มีแรงครับตอนนี้อยู่เป็นประชาชนครับผม
แดงแดงคืออะไรครับแดงแดงคืออะไร
เป็นแดงไงเนี่ยเดียวเป็นแดง
เป็นแดงเป็นแดง
แดงเบบี้บี
อ่ะเออเดี๋ยวมึงถามคนในแก๊งเขาดิว่าเขาเนี่ยเขาเขาฟังแบบอ่ะเป็นแดงไหม
แดงเบบี้บี
อยู่แก๊งอะไร
อ่าโอเค
แดง
อ๋อไม่มีแก๊งครับเป็นประชาชนครับแก๊งแก๊งไม่มีครับไม่มีอ่ะ
แดงเบบี้บี
อืม
ว่าแล้วทำไมไปคนเยอะ
แล้วพี่จะจะเด้าแก๊งไหมคะ
ฮะ ไม่เด้าครับเด้าทำไมครับไม่เด้าครับไม่เด้าครับผม
โอ้
พี่อยากเล่นแดงไหมคะเด้าแก๊งไหมไหมคะ
ไม่ไม่ครับไม่
หยินทำไมหยินไม่มานี่ล่ะหยินมานี่เร็วมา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 
อะไรนะม้าหนูฟาร์มเหนื่อยดิม้าหนูปวดขา
มาเร็วมาเร็ว โอ้ย นี่ไงแจ็คกี้เขาคิดถึงเนี่ยเขาอยากเห็นหน้า
ไม่ไหวครับเขากลัว เขากลัวฟิลจิกหมอนเหรอครับ
ใช่เขากลัวจิกหมอนอีกครั้งหนึ่ง
ครับ เขากลัวเขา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 กลัวฤดูกาลจิกหมอนเหรอ
เปล่าค่ะเปล่าหนูปวดขา
นี
แล้วแล้วเราเราเคยเด้าแก๊งไหม
่
นี่ไงหนูอยู่แดงอยู่หนูหนูเพิ่งเด้าเมื่อวาน หนูเพิ่งเดินแก๊งกันค่ะ
เด้าแล้วเป็นไงครับรู้สึกไง
เจ็บนิดหน่อยนะทรงอ่ะเออ
เออแต่ ฮะ
เมื่อยอ่ะ
ไม่เจ็บค่ะ
เข้าแก๊ง อ้าว
เอาก็หนูเด้าอ่ะก็หนูเด้าก็ต้องมีเมื่อยบ้างอ่ะแล้วมันต้องมีเมื่อยเอวบ้างอ่ะ หนูเด้าอ่ะ
ไม่เจ็บดีดีไซน์ดีได้อยู่กับเพื่อนเพื่อนหลายคน ถ้าเป็นประชาชนก็จะเหงาดู
อะไรอ่ะ
อืม
คนเดียวถ้าเดาแกนก็อยู่หลายคนค่ะ
อืมขยันพูดซะด้วยอ่าอะไรนะครับผมขออีกทีครับ
เหรอ
ขออีกทีครับประโยคเมื่อกี้
หนูบอกว่าถ้าเดาแกนก็จะดูกันหลายหลายคนดูกับเพื่อนด้วยถ้าถ้าเป็นประชาชนก็ดูคนเดียวแล้วก็เหงาค่ะ
อืม อ่ะจุกซ้อมก่อนปะซ้อมบทปะสวัสดีครับผมมาขอออกออก
เด้าเด้าแก๊งไม่เด้า
แล้วพี่ชื่ออะไรนะพี่หัวฟู
เด้าแก๊งไม่เหงาชื่อน้องไตเติ้ลครับ
เรา
เรียกผมน้อง
พี่โอ
ชื่อตันเดอร์หรือชื่อดุก
ไตเติ้ล ซื้อดุก ดุกเหรอ
มันดูเห็นพี่เขาเรียกว่าดุก
ไม่ใช่ครับชื่อไตเติ้ลครับ
ดุก ชื่อดุกโอเคชื่อใหม่นะ
ไม่ใช่ครับชื่อไตเติ้ลครับ
สวัสดีค่ะพี่ดุก
ไตเติ้ลครับ
พี่ พี่ไมเปิ้ลพี่อายุเท่าไหร่คะ
ครับ สิบสองครับเอ้ยสิบเจ็ดครับ
สิบเจ็ดโอเคค่ะ
ครับ
โอ้ไอมิเกลจำวิลลี่ได้ไหม
แล้วแล้วเราอายุเท่าไหร่เนี่ย
หนูอายุสิบห้า
อืม
อุ้ยเด็กอยู่เลยนี่ครับ
เอาอยากเจอวิลลี่เหรอครับ
มิเกล
ก็ขอเป็น
จำวิลลี่ได้ไหม
จำได้
นี่ไงพ่อวิลลี่เนี่ยแฟนพุดดิ้งอ่ะ
แฟ แฟนเราพี่ปุ๊กลี่
วิลลี่มาด้วยเหรอ
ฮะมันมีแฟนด้วยเหรอครับมันมีแฟนด้วยเหรอ
ใช่เหรอ
ใช่แฟนพุดดิ้งไง
ใช่เห
รัก
วิลลี่
รอคะ
เก่าป่ะใช่ป่ะ
ใช่เหรอครับ
ลอง
อันนี้
รักเก่า
ถามว่า
พ่อ
<laughs> ใช่พ่อ
พี่แจ๊ดดี้เป็นพ่อเหรอเป็นพ่อของพี่วิลลี่เหรอคะ
ไม่ใช่ครับเด็กเป็ดพนันไม่ใช่ไม่รู้ผมครับ
อ๋อ หนูนึกว่าเป็นลูก
ไม่ใช่ครับ
แต่ว่าเขาเลิกกันแล้วนะ
อ้าว เลิกกันนานหรือยังครับ
นานค่ะตรงพี่หนูมีแฟนใหม่สามคนแล้ว
อ้าวแต่ว่า น้องผมก็ยังอยู่ที่เดิมเลยนะครับ
น้องครับน้องใช่คนที่แม่ให้หยิบยี่สิบแล้วน้องหยิบร้อยป่ะ
<laughs>
ใช่น้องใช่น้องป่ะ
ฮะ อะไรนะคะ
คือเขากำลังตั้งใจฟังไอ้
ไม่ไม่คือแบบ
เขากำลังตั้งใจฟังอ่ะแล้วมึงบอกเขายี่สิบหยิบร้อยอะไรของมึงเนี่ย
ผมกำลังกำลังงงอ่ะ แม่ให้ยี่สิบแล้วหนูหยิบร้อยป่ะ
เอออะไรของพี่อ่ะ
คืออะไรเนี่ย
ไม่เด้าใจอ่ะ
เอ้ยก็ หนูไม่หนูเป็นวัยวัยนั้นป่ะใช่วัยวัยหนูสิบห้ามันวัยนั้นเลยนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่คุยคุย
เอ้ยกูแคส
พุทธงพุท